ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้าเรามาดูไม้แดงนะคะ ไม้แดงชุดนี้จะหนาอยู่ที่2เซนนะคะ ลูกค้านะ หนาอยู่ที่2เซน หน้า8หน้า9นะคะ หนา2เซนแล้วก็มามีหน้า6หน้า5หน้า6นะคะ ลูกค้านะหน้า5มีนิดเดียวนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นหน้า6หมดเลยนะคะ หนา2เซนเท่ากันนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับไม้แดงชุดนี้ก็จะเป็นทั้งพื้นและฝา แต่ว่า เราลื้อมาคือพื้นนะคะ เราลื้อมาคือพื้น นะคะ แต่เรามาขายเป็นฝานะคะ ลูกค้าเพราะมัน2เซนนะคะ แต่คนแบบทางเหนือ เขาก็จะทำเป็นไม้พื้นนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้จะมีทั้งประดู่แล้วก็ไม้แดงนะคะ อ่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะสำหรับหน้า5หน้า6เราจะขายกันอยู่ที่ยกละ เนี่ยเราขายกันอยู่ที่ยกละ 8,000 นะคะ หน้า5หน้า6นะคะ สำหรับหน้า8หน้า9ก็จะอยู่ที่ยกละ10,000นะคะ ถูกๆเลยนะคะ ลูกค้านะ มาโทรมาได้นะคะ ลูกค้าขอบคุณค่ะ